คันนี้รถเดิมๆเนี่ยเป็นรุ่น Everest Trend นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะเราควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเราใส่แม็กเอเวมพายขอบ ยี่สิบ เป็นก้าน วาย สีดำเงาครับคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยเลือกทั้งยางแบบเกรดคุณภาพนุ่มเงียบเป็นระบบขับเองแต่ไม่มีระบบเบรกนะเพราะว่าเราต้องใช้เท้าเบรกเองเพราะว่าเป็นระบบแค่ cruise control นะในการใช้งานของตัวล็อกความเร็วจำกัดความเร็ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับ พี พี เอฟ ซี สู่ช่อง Ford Apple นั่นเองกับ กับทาง YouTube นะวันนี้ก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ผมก็มีรถรีวิวอีกหนึ่งคันนะสำหรับเรียกว่าสีนี้นี่ต้องบอกว่านึกถึงอะไรไม่ได้ต้องเรียกว่ารถถังทหารไทยดีกว่านะคันนี้ wrap สีเขียว Army ครับสีเขียวแบบนี้โอ้โหต้องสีเห็นสีแบบนี้นี่ต้องนึกถึงรถถังบ้านเราเลยนะทหารประเทศทหารไทยเลยนะครับจะไปรบเขมรนะนี่แบบนี้นะอ่ะก็ฝากพี่ เอฟ ซี ด้วยถ้าเห็นรถแบบนี้และอยากได้แบบนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่ Ford Apple นะครับผมลงเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปแล้วนะอยากได้แบบนี้แต่งรอแบบนี้นะรักชาติไทยก็ต้อง wrap สีเขียวแบบนี้นะก็ จัดได้ครับชอบก็จัดประหยัดทำไมนะสำหรับรถแบบนี้นะอันนี้เป็นรุ่น Everest Trend นะครับ Everest Trend ขับสองนะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้ Everest ขับสองขับสี่กระบะ Ranger ขับสองขับสี่ก็ติดต่อได้ที่ Ford Apple ครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ผมลงไว้ใต้คลิปแล้วนะ add มาได้โทรมาได้เลยนะครับคันนี้รถเดิมๆเนี่ยเป็นรุ่น Everest Trend นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะแล้วก็คันนี้มีโปรราคาพิเศษลดราคาพิเศษด้วยนะครับเหลือ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้ราคาลดพิเศษไปเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับโอ้โหแบบโปรนี้ลดเยอะขนาดนี้นะครับไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับแต่ราคาโปรแต่ละโปรเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาอยู่นะโปรพร้อมแต่งก็จะเป็นราคาล้านสาม หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันโปรราคาพิเศษหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเนี่ยลูกค้าก็ต้องเพิ่มค่าแต่งเองโดยอัตโนมัติเพราะว่าโปรส่วนลดราคาพิเศษเนี่ยเราให้โปรลดลดราคากับลูกค้าไปแล้วลูกค้าก็ต้องจ่ายเพิ่มแต่งให้กับตัวผมหน่อยนะเพื่อเราจะได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งกันและกันนะอ่าโอเคนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างครับรุ่นเทรนวิกเตอร์รอบคันนะครับพร้อมกับการ wrap สีเขียวทหารนะครับสี Green Army เออ Army Green หรือยังไงสีเขียวทหารแล้วกันเรียกกันง่ายๆนะสีเขียวทหารนะครับตัวนี้เป็น Everest Trend นะครับเทรนไม่มีเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับสังเกตได้ง่ายเทรนไม่มีเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดไม่มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าไม่มีระบบเตือนอ่าการขับขี่ด้านหน้านะเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับถ้าอยากได้ระบบความปลอดภัยต้องเป็นรุ่น Everest Sport Package นะครับอันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่เน้นขับใช้งานอย่างเดียวนะสำหรับถ้าลูกค้าอยากได้ระบบความปลอดภัยก็ต้องเป็น Everest Sport Package นะครับแยกรุ่นย่อยกันไปนะตัวนี้นะครับกระจังหน้าแบบวิกเตอร์ครับเป็นสีเขียว wrap สีเขียวสีฟ้าสีแดงแบบนี้นะครับเรียกว่าสามสี two-tone ตรงกระจังหน้าม้าสีดำเงานะครับและคันนี้พิเศษเสริมกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะกล้องตัวนี้เป็นการตกแต่งนะครับเป็นการตกแต่งของร้านนะครับไม่ใช่เป็นการใส่จากฟอร์ดนะอันนี้ต้องต้องบอกลูกค้าก่อนเป็นการตกแต่งของร้านที่แต่งเสริมกล้องรอบคันให้กับตัว Everest สิบ นะครับตัวนี้ก็ถือว่าคันนี้แต่ง สเต็ปแบบเขาเรียกว่าเรารักชาติไทยก็ต้อง wrap สีเขียวแบบนี้นะ ไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี ครับ multi reflector ไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ และรุ่น Everest สิบเนี่ยไม่มีไฟสูงออโต้ให้นะ ไม่มีอสูไฟสูงออโต้ให้ มีแค่ระบบไฟหน้าอัตโนมัติแค่นั้นนะครับ ถ้าอยากได้ไฟสูงออโต้ต้องเล่นตัว Sport Package ขึ้นไปนะจะมีระบบไฟสูงออโต้ให้ สังเกตได้ง่ายตัวกระจกเขาจะไม่มีตัวเซ็นเซอร์รับแสงนะ สังเกตได้ง่ายนะ ไม่มีระบบเซ็นเซอร์รับแสงของตัวกระจกด้านหน้านะครับ คือไม่มีระบบไฟสูงออโต้แค่นั้นเองนะครับอ่านะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะสำหรับตัวรถนั่นเองนะมาดูเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า แรงบิดครับ ตัวนี้ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue ยูโร ห้า ครับ เป็นยูโร ห้า แล้วนะครับคันนี้ เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห เปิดมาปุ๊บนี่ โล่งมากครับเครื่องยนต์ เพราะว่าคันนี้เขาออกแบบให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมีมันมีอะไรที่มันแบบมันโล่ง เพื่อที่จะระบายความร้อนอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ซิงเกิลเทอร์โบนะครับ สังเกตได้ง่ายรุ่นเทรนไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะครับ ต้องแยกรุ่นย่อยกันไปนะ เทรนไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะครับ จะมีหม้อลมเบรกอยู่ใหญ่ ๆ แบบนี้ สีดำๆแบบนี้คือหม้อลมเบรกนะครับ ไม่มีเบรกอัตโนมัตินะครับ ไม่มีไม่มีเบรกอัตโนมัติ ยังมีหม้อลมเบรกอยู่นะครับ ถ้าเป็น Sport Package จะได้เป็นเบรกไฟฟ้า เพราะเขามีระบบความปลอดภัยครบ ระบบเบรกอัตโนมัติมีให้ครบ ก็ต้องเป็นเบรกไฟฟ้า แต่รุ่นนี้ใช้เป็นหม้อลมเบรกอยู่นะครับ ตัวนี้ อ่า ก็แยกรุ่นย่อยกันไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยรับประกัน ห้า ปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ เราควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะเช็คของเหลว เช็คระบบไฟนะครับ อาจจะมีหนูมากัดสายไฟ อาจจะเส้นหนึ่งขาดอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยโหรถเราต้อง สไลด์เข้าสู่เลยนะ ถ้าหนูกัดสายไฟเนี่ยเราควรหาสเปรย์กันหนูไว้นะ ฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์เลยนะ ไม่ให้หนูกัดสายไฟของตัวเครื่องยนต์เราได้นะครับ เป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วครับสำหรับรถ Ford Next Gen เป็นพัดลมไฟฟ้านะที่ทำงานแยกส่วนกับตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับทำให้เวลาลูกค้าเร่งรอบแซง speed ของรถเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยรอบไม่ตกครับและยังสามารถทำรอบของตัวแรงแรงม้าได้ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะเรียกว่าแรงตามเท้านั่นเองนะครับ alternator หรือไดชาร์จเนี่ยสองร้อยห้าสิบ แอมป์ครับจับคู่กับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ ครับ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับ ชาร์จแบตมือถือโน้ตบุ๊กภายในเวลาเดียวกันเนี่ย ไฟค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆเลยนะ ไฟไม่กระชากได้ง่ายเพราะว่าแบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับ เป็นแบบเจลนะครับ ลูกใหญ่แล้วก็การจ่ายไฟค่อนข้างเสถียรมาก ท่อแอร์กล่องฟิวส์นะครับ อยู่ติดกับแบตเลยนะครับทำให้ เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยมันทำให้แอร์รถฟอร์ดนี่เย็นมากครับ ติดลบถึง สิบห้าจุดห้า องศานะครับทำให้เราแต่ต้องหาผ้าห่มหรือ อะไรอะผ้าห่มหรือแบบ อะไรที่มันกันหนาวได้อะติดรถไว้เลยนะเพราะว่าแอร์ฟอร์ดนี่เย็นมากครับทีด้านข้างคันนี้ คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแต่แค่ล้ออย่างเดียวนะ ซุ้มล้อของ Victor แบบสีดำเงานะ ช่วงล่างเดิมไม่ได้ยกนะครับ ไม่ได้โหลดนะครับคันนี้เรียกว่าใส่ยางโตโย เอ ดี สาม สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ใส่แม็กเอเวมพายขอบ ยี่สิบ เป็นก้าน วาย สีดำเงาครับคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยเลือกทั้งยางแบบเกรดคุณภาพนุ่มเงียบ ทางเรียบ เจ็ดสิบ ออฟโรดสามสิบ ครับ แล้วก็ใส่แม็กลายก้าน วาย ลายยอดฮิตด้วยนะ ระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อครับ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี อาร์ โอ เอ็ม เอช แอล เอ นะครับ ระบบความปลอดภัยครบเลยสำหรับ Everest Trend นะครับ คือรุ่นเริ่มต้นเนี่ย Ford เนี่ยให้ระบบความปลอดภัยมาครบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ครอบกระจกข้างนะครับครอบเบ้ามือเนี่ยเราติดเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ เหมือนเป็นลายแบบ เอฟ วัน เลยนะ ลาย Kevlar แบบ เอฟ วัน นะสวยๆนะครับ ด้านบน wrap สีดำเงาครับ เป็นลายเขียวตัดดำนะหล่อๆเลยนะ กุญแจ keyless keyless เนี่ยเป็นกุญแจที่ต้องบอกว่าเราเนี่ยพกกุญแจในในตัว และยังสามารถเปิดรถได้แบบอัตโนมัติ โดยการสัมผัสที่ตัวแบบนี้นะครับล็อกรถอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ปลดล็อกอัตโนมัตินะครับแบบนี้อ่าแล้วก็รุ่นตัว Everest สิบเนี่ยไม่มีกล้องรอบคันให้แต่ลูกค้าติดกล้องเพิ่มนะ ตัวนี้เป็นกล้องที่ลูกค้าติดเพิ่มนะครับ ตกแต่งเพิ่มไม่ได้กล้องจาก Ford นะเป็นกล้องที่เราติดเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะด้านข้างประมาณนี้ครับสำหรับ Everest Trend นะครับด้านท้ายคันนี้นะครับเป็นเรียกว่าผมรีวิวไว้หลายคลิปมากเลยว่าช่วงล่างของ Ford Everest เนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็น Quad Link นะ Quad Link ก็จะเป็นเหมือนก้าม ซ้ายขวาเหล็กสองข้างซ้ายขวาทำให้รถเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วเนี่ยมันจะรักษาสมดุลของช่วงล่างที่ดีขึ้นรถไม่โยกไม่โยนนั่นเองนะครับเรียกว่าแบรนด์อื่นเนี่ยใช้เป็น five link four link multi-link ของ Ford ใช้เป็น Quad Link ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ดีมากๆเลยนะสำหรับ Quad Link นั่นเองนะครับท่อใช้เป็นของ Akrapovic นะครับเป็นท่อปลายเดี่ยวนะครับ ออกออกปลายเดี่ยวแบบนี้นะครับ Euro five Euro ห้าเสียงนุ่มๆเพราะๆครับท่อมีหลายแบบครับ เอช เค เอส ออกคู่ไปข้าง Akrapovic ออกปลายเดี่ยว หรือจะเอาเป็น เจ ที ซี ไทเทเนียมเลือกแบรนด์ได้ลูกค้าชอบแบบไหนก็เลือกได้นะครับ ชุด Victor รอบคันสีเขียวแบบนี้นะ เป็นสีเขียว ARMY เขียวทหารนะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอเวอเรสต์มีไฟคาดท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ แล้วก็กล้องถอยหลังมีให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายของรุ่น Trend เนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นสปอร์ตทั่วไปเขาจะไม่มีไฟตรงนี้นะนะครับรุ่น Trend นะไม่มีไฟตรงนี้นะได้แค่ตรงนี้ซีกเดียวนะสำหรับเอเวอเรสต์ Trend ฝาท้ายนะครับของเราเนี่ย รุ่นนี้ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ต้องใช้มือ งัดขึ้นนะรุ่นนี้นะครับใช้เป็นแบบ manual เองนั่นเองนะครับอันนี้ภายในของตัว Everest สิบเนี่ยเป็น เป็นออปชั่นแบบไหนนะแต่เรามาดูกันนะอ่ะออปชั่นภายในของ Everest สิบนะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายด้วยสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าแค่คนขับเท่านั้นนะครับเบาะไฟฟ้าแค่คนขับเบาะนั่งปรับมือนะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะครับมีเกียร์ manual สามารถใช้งานบวกลบหัวเกียร์ได้ถึงหก speed นะครับเบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับระบบ auto start stop ปรับโหมดการขับขี่จอ sync สิบ นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีระบบ Cruise Control นะครับไม่ใช่ระบบเบรกเอง ไม่ใช่ระบบขับเองเบรกเอง เป็นระบบขับเอง แต่ไม่มีระบบเบรกนะเพราะว่าเราต้องใช้เท้าเบรกเองเพราะว่าเป็นระบบแค่ Cruise Control นะในการใช้งานของตัว ล็อกความเร็วจำกัดความเร็วนะครับภายในก็ถือว่าเป็นรถที่เน้นการใช้งานครับหลักๆสีดำตัดด้วยกับโทนสีเบจนั่นเองนะครับภายในก็ประมาณนี้นะสำหรับพี่ เอฟ ซี ที่ดูคลิปผมนะแล้วก็อยากรู้สเปคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถโทรสอบถามได้หรือถ้าลูกค้าซื้อรถกับผมแล้วนะเดี๋ยววันรับรถผมจะอธิบายการใช้งานรถให้ลูกค้าฟังอีกหนึ่งรอบเพื่อการใช้งานรถได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
รอนะ